EP 640 ศาลพิพากษาว่า ในคดีร่ำรวยผิดปกติที่กฎหมายบัญญัติให้อัยการสูงสุด ร้องขอต่อศาลภายใน 90 วัน นับแต่ได้รับเรื่องจากคณะกรรมการปปช.นั้นเป็นเพียง การกำหนดหน้าที่ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือปฏิบัติเพื่อบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมายเท่านั้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 13307/2557 อัยการสูงสุดผู้ร้อง นายนอหนู ผู้คัดค้าน คดีนี้ผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่ง ให้ทรัพย์สินที่ร่ำรวยผิดปกติของผู้ถูกกล่าวหาจำนวน 49 ล้านบาทพร้อมดอกผล ของเงิน หรือทรัพย์สินที่เกิดขึ้น ตกเป็นของแผ่นดิน ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2542 มาตรา 80 อนุ 2 ให้ผู้ถูกกล่าวหาส่งมอบเอกสารต่างๆที่เกี่ยวกับเงิน จำนวน 49 ล้าน หรือเอกสารที่เกี่ยวกับการรับช่วงทรัพย์ของเงินดังกล่าว พร้อมกับให้โอน กรรมสิทธิ์หรือชำระเงินจำนวน 49 ล้านบาทพร้อมดอกผลของเงิน หรือทรัพย์สินที่เกิดขึ้นแก่แผ่นดิน โดยกระทรวงการคลัง หากไม่โอนให้ถือเอาคำสั่งของศาลแทนการแสดงเจตนา หากผู้ถูกกล่าวหาไม่สามารถโอนทรัพย์สินให้แก่แผ่นดินได้ไม่ว่าในกรณีใดๆก็ตามให้ผู้ถูกกล่าวหา ชดใช้เงินจำนวน 49 ล้านบาทหรือโอนทรัพย์สินอื่นของผู้ถูกกล่าวหาตามสัดส่วน ของมูลค่าทรัพย์สินแก่แผ่นดินแทนจนครบ หากไม่โอน ให้ถือเอาคำสั่งของศาลแทนการแสดงเจตนา ให้ผู้ถูกกล่าวหาชำระดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ 7 ครึ่งต่อปี ของเงินจำนวน 49 ล้านบาท นับแต่วันที่ศาลมีคำสั่ง เป็นต้นไปจนกว่าผู้ถูกกล่าวหา จะชำระเงินจำนวนดังกล่าวให้แก่แผ่นดิน จนเสร็จสิ้น ผู้ถูกกล่าวหายื่นคำคัดค้านขอให้ยกคำร้อง ศาลชั้นต้นพิพากษายกคำร้องข้าราชธรรมเนียมให้เป็นพับ ผู้ร้องอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายกคำสั่งของศาลชั้นต้น ให้ศาลชั้นต้นวินิจฉัยประเด็นข้ออื่นและมีคำสั่งใหม่ ข้าราชธรรมเนียมในชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ ผู้คัดค้านฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาที่ต้องวิจัยในชั้นนี้ตามฎีกาของผู้คัดค้านว่า คดีของผู้ร้องขาดอายุความหรือไม่เห็นว่า การกล่าวหาว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ใดมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติไปจากบัญชี แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินที่ยื่นเพื่อเข้ารับตำแหน่ง หรือร่ำรวยผิดปกติ ซึ่งรวมถึงการได้ทรัพย์สินมาโดยไม่สมควรสืบเนื่องมาจาก การปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ซึ่งให้อำนาจคณะกรรมการปปช.ส่งเรื่องให้ผู้ร้อง ยื่นคำร้องต่อศาล เพื่อขอให้สั่งให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดิน ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 มาตรา 75 80 และมาตรา 81 นั้นเป็นผลจากการที่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 มาตรา 301 ที่ใช้บังคับในขณะยื่นคำร้องบัญญัติให้ คณะกรรมการปปช.มีอำนาจหน้าที่ตรวจสอบทรัพย์สิน และหนี้สิน ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ และไต่สวนวินิจฉัยว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐร่ำรวยผิดปกติกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ และบทเฉพาะกาล ตามมาตรา 331 ยังได้บัญญัติให้ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยมีสาระสำคัญเกี่ยวกับการกำหนดลักษณะ อันเป็นการร่ำรวยผิดปกติหรือทุจริตต่อหน้าที่ หลักเกณฑ์ วิธีการไต่สวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข้อกล่าวหา เพื่อให้ทรัพย์สินที่ถูกกล่าวหาที่ผู้ถูกกล่าวหาได้มาโดยมิชอบจากการปฏิบัติหน้าที่ตกเป็นของแผ่นดิน อันเป็นหลักการและเหตุผลตามที่บัญญัติ เพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบในวงราชการ ต่างจากหนี้ที่ก่อให้เกิดสิทธิเรียกร้องแก่เจ้าหนี้ ในการที่จะบังคับให้ลูกหนี้กระทำการ หรืองดเว้นการ อันใดอันหนึ่งเพื่อชำระหนี้ตามมูลแห่งหนี้ที่สามารถบังคับกันได้ตามกฎหมาย ดังเช่นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยเฉพาะการที่ ผู้ร้องขอให้ทรัพย์สินของผู้คัดค้านตกเป็นของแผ่นดินตามคำร้อง แม้นเป็นการบังคับเอาจากทรัพย์สินซึ่งอาจเป็นผลให้ผู้คัดค้าน ต้องสูญเสียทรัพย์สินหากพิสูจน์ได้ว่า มีการ ได้ซึ่งทรัพย์สินโดยมิชอบตามเงื่อนไขที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนด ก็เป็นผลจากการได้มาซึ่งทรัพย์สินโดยทุจริต หรือประพฤติมิชอบด้วยหน้าที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย และศีลธรรมอันดีของประชาชน มีความมุ่งหมายเพื่อให้ ผู้ประพฤติทุจริตไม่อาจยึดถือทรัพย์สินไว้ได้ต่อไปอันเป็นผลทางกฎหมาย ที่มิได้ ก่อขึ้นจากหนี้ อันเป็นมูลเหตุแห่งสิทธิเรียกร้อง ที่ผู้คัดค้านสามารถยกอายุความขึ้นต่อสู้ และอยู่ในบังคับแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามที่ ผู้คัดค้านยกขึ้นฎีกา ส่วนที่ผู้คัดค้านอ้างถึงพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต มาตรา 75 วรรค 2 ที่บัญญัติให้ต้องกล่าวหากรณีร่ำรวยผิดปกติ ภายใน 2 ปีนับแต่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐพ้นจากตำแหน่ง และมาตรา 83 ได้บัญญัติ ให้บังคับคดีแก่ทรัพย์สินของผู้ถูกกล่าวหาภายใน 10 ปี อันเป็นกรณีที่กฎหมายจำกัดระยะเวลาในการดำเนินการที่กระทบถึงสิทธิของ ผู้ถูกกล่าวหา การยื่นคำร้องต่อศาลจึงต้องมีอายุความเช่นเดียวกันนั้นเห็นว่าการที่บทบัญญัติดังกล่าวได้กำหนดระยะเวลาดำเนินการของคณะกรรมการปปช.ในการแจ้งข้อกล่าวหา เพื่อเร่งรัดให้มีการไต่สวนข้อเท็จจริง อันเป็นมูลเหตุตามข้อกล่าวหา ทำนองเดียวกับมาตรา 81 วรรค 1 ที่บัญญัติให้ผู้ร้อง ยื่นคำร้องต่อศาลภายใน 90 วันนับแต่ ได้รับเรื่องจากคณะกรรมการปปช.นั้น เป็นการกำหนดหน้าที่ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือปฏิบัติเพื่อบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย หาใช่การใช้สิทธิเรียกร้อง ที่ต้องกระทำภายในกำหนดอายุความตามที่ผู้คัดค้านยกขึ้นอ้าง และเพียงการที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต มาตรา 80 บัญญัติว่า ให้นำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับแก่กรณีตามอนุ 2 อนุ 3 อนุ 4 โดยอนุโลมตามที่ผู้คัดค้านฎีกา ก็เป็นการกำหนดถึงการดำเนินกระบวนพิจารณาซึ่งไม่ใช่เหตุผลที่ต้องนำบทบัญญัติว่าด้วยอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาใช้บังคับแก่คดีนี้ด้วยแต่ประการใด ที่ศาลอุทธรณ์พิจารณาปัญหาข้อกฎหมาย และวินิจฉัยว่าการยื่นคำร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดิน ตามคำร้อง ไม่มีอายุความนั้น ศาล ฎีกา คณะคดีปกครองเห็นพ้องด้วยฎีกาของผู้คัดค้านฟังไม่ขึ้น อันหนึ่ง คดีนี้เป็นคดีมีทุนทรัพย์แต่ศาลชั้นต้นเรียกเก็บค่าขึ้นศาลจากผู้ร้องมาอย่างคดีไม่มีทุนทรัพย์ จึงสมควรให้ศาลสั่งศาลชั้นต้นเรียกเก็บค่าขึ้นศาลให้ถูกต้อง พิพากษายืน ให้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ผู้ร้องชำระค่าขึ้นศาลให้ถูกต้อง ภายในกำหนดเวลาตามที่เห็นสมควร ก่อนดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไป ค่าราชธรรมเนียมในชั้นฎีกา ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 193/30 อายุความนั้น ถ้าประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้มีกำหนด 10 ปี